มาอัปเดตหน้างานทีมงานเสี่ยตินหน่อยครับ โทรหนึ่ง สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รถดั้มซิ่งดินด่วน เราน้อยก็จะไปวัดนะครับ ไม่ใช่ไปวัดไหว้พระนะพี่น้อง ไปวัดขนาด ไปวัดระดับนะครับ นี่ เสี่ยตินคุมงานเองเลยไง ไปดูกันหน่อย
เที่ยวสนุกไหมพี่
ฮะ
เที่ยวสนุกไหม
อู้ ก็สนุกดีนะ รถเยอะ
ฮะ
รถเยอะรถสวยๆเยอะ
ไหนของฝาก
รถแรงๆเยอะ
ของฝากไม่มีเหรอ
โอ้
โอ
ไม่มีเวลาเลย
้ไปถึงภาคกลางไม่มีของฟูของฝากมาฝากเลย
ไม่มีเวลาเลย
ไม่มีเวลา
อืม
ไม่มีเวลาก็ซื้อซื้อใส่มา
นาฬิกาเหรอ
ซื้อใส่ซื้อเวลาใส่
โอ้เออเนาะ แจ๋วเลย เอาร่มก่อน ร้อน
โอ้ เก็บขยะมานี่
ไม่น้ำที่กินไหน เก็บกลับบ้าน
เก็บกลับบ้านไว้ขาย
อืม เก็บไปบ้านจะรวยแหละ
เออต่อภาษียางรถอ่ะ
นี่จะไปต่อดิ
โตด้วยด้วย เออ
มันต้องตรวจสภาพด้วย ขับ ดีแม็ก มาหลายปีแล้วยังไม่ได้คู่มือรถเลย โอ้ กำลังทำทางขึ้นแล้วเด โอ้เขาจะขึ้นตรงนี้แหละ ไปงานราชบุรีถามว่าสนุกไหมสนุกดีครับ เอ่อ แต่สนุกน้อยไปหน่อยครับ เพราะว่า แข่งน้อยไปหน่อย <laughs> อาจจะแข่งเยอะกว่านั้นครับ คนที่อยากแข่งเยอะครับ แต่ว่าเขามาเขาไม่ได้แข่งบางทีเขาก็น้อยใจเหมือนกันนะ ทีมงานที่มาหวังว่าจะได้ลงสนามหน่อยก็ไม่ได้ลง ก็รอโอกาสหน้าแหละ โอ้ สระโลกนี้น่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนเสร็จ งานประมาณ ไม่ไม่ถึงหมื่นคิวมั้ง โอ้ เจาะดินแห้งมาใส่แล้วนี่ โอ้ ขี้ตมลึกแท้ โอ้ สวัสดีจานสน จานสนครับผู้ควบคุม control นะครับกับเจ้า เอส เค ศูนย์สี่ห้า ส่วน เจ้ามาร์คซิกก็จานชูเหมือนเดิม เออ เสียตินประกาศขายแล้วนะ สองคันเลย โอ้กว่าจะวิ่งได้ก็ ต้องใช้เวลาเหมือนกันแหละ ต้องบดอัดอีก คันนี้เสียตินขายห้าสิบห้าครับห้าแสนห้านะครับ ทำงานทุกวันไม่เคยได้หยุดนะคันนี้ ทำงานตลอดนะครับ ส่วนเจ้ามาร์คซิก ก็หนึ่งล้านครับ หนึ่งล้านถ้วน เสียตินจะไปเล่นรุ่นแปดครับ เราจะไปเอามาร์คเอท เซ็ตปั๊มมาเรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับไม่มีโหลดครับ สระนี้ประมาณสัก เกือบสิบไร่ครับ โอ้ใช้ดินเยอะเหมือนกันแหละตรงนี้ ถ้าดูจากหลุมแล้วน่าจะประมาณสัก โอ้ หลายเที่ยวเลยประมาณสามสิบเที่ยวอะถึงจะเต็ม ต้องเปิดกว้างหน่อยนะ ให้สองเลนเลยนะครับ สองเลนจะได้วิ่งสวนกันได้ งานจะได้เดินเร็ว ถ้าทำเลนเดียวอาจจะรอครับนะครับรอคิว โอ้ล้วงเอาตรงนี้ก็ มันจะแคบไปหน่อยไหม เที่ยงแล้วจานชู หิวแล้วมั้งนั่น จานซนนี่ปกติก็ขับให้ดวงสมพงษ์นะครับ เสียแพร จัดจานย่านโคกเมือง แถวนั้นเริ่มทำนาหมดแล้วครับ ไม่มีที่จะขุดแล้ว เสียแพรจอดเลยครับ ลุยกันหน้าแรงเลย ห้าแสนห้าครับกำเงินมาเอาไปเลยครับ รุ่นนี้บอกเลยว่าราคานี้แหละครับ โอ้มาแบบเต็มๆครับ นี่ก็เป็นช่างนะครับ ช่าง น่าจะตรงนี้น่าจะเป็นเทศบาลนะ ไม่น่าจะเป็นอบตครับ โอ้ <laughs> เป็นหรือเปล่าอ่ะ ไปซองอ่ะ โอ้ต้องไปเรียนโยธาก่อน โอ้น้ำมาจากไหนเยอะแยะเลยดูดิ น้ำฝนหรือเปล่า เออ เอกก็กางร่มให้ช่างครับ ยังไม่พอหรอกจานสน ใช้ดินเยอะพอสมควรแหละ หลุมนั้นไม่น่าพออ่ะ เรา เรา อันนี้คือเรียกอะไร เรียกอะไร ไม้บรรทัดเหรอ น่าจะเจาะดูระดับนะ ดูไปแล้ว ดูระดับด้วย เห็นว่าลงประมาณเม็ดกว่านะ เม็ด ประมาณเม็ดกว่า จาทูจอดกินข้าวแล้ว ต้องลงไปเลยเหรอ โอ้ โอ้ให้มันลงกับปุกกี้ดิ เอาปุกกี้ลงไปเลย ลึกเกินอ่ะยก ยก ลึกเกิน ยกอีก เอาลงคืน เออ ลง เฮ้ยจะฝังให้เราเหรอ <laughs> อ่ะตอนนี้ได้ระดับแล้วครับ ความลึกก็ประมาณ หนึ่งเมตรครับ เมตรกว่าครับประมาณเมตรเมตรห้าสิบเออไม่น่าถึงนะ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนสวัสดีครับ